สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งอาทิตย์เต็มๆ แต่ว่าวุ้นน่ะบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่า อั่น มันบ่อำนวยเนาะไปเบิ่งช่องตี๋เล็ก ถ่ายแต่ขาไปกับขากลับก็พอเนาะพี่น้อง ฝนตก ระหว่างทางตั้งแต่ออกจากบ่อเลย แต่บ่แน่ ห่ามื้อ มื้อนี้กลับบ้านมื้ออื่นพ้ออยู่กรุงเทพอีก <laughs> ให้มีลุ้นตลอดเวลาเลยชีวิตนี้ ชีวิตคือการเดินทาง พา เอฟ ซี กลับบ้านแล้วขึ้นรถเด้อ เอฟ ซี เด้อ กลับบ้านเรามื้ออื่นมาใหม่ เว้าคือจั่งอยู่ใกล้ใกล้เนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุเข้าพายุเข้าอีหลีนี่ ออกจากบ่อหว่างทุ่ม ทุ่มกว่าสองทุ่ม ฝนก็นำมาเลย แต่ว่าทีมงานรถวินบ่ทันได้ได้ออกไปดอกไปยามมื้อเช้า บุญออกมาก่อน ดีแต่ยามมื้อแลงรถมันบ่ติด แผนก จี พี เอส พี่น้องเลาเว้านำบ่ได้ดอกเลาคาเบิ่ง จี พี เอส <laughs> ถ้าเบิ่งขาไปกับขากลับเด้อ
น้ำก็ท่วมถนนนี่เบิ่งว่า
อั่นเบิ่งกรุงเทพคันฝนตกแหน่ก็จั่งซี้เนาะเบิ่งน้ำท่วม มันระบายบ่ทัน ฝนตกดีคักขี่ใกล้รถใหญ่นี่ย้านย้านเดะ ย้านมันสะบัดน้ำใส่ พ้อเทื่อหนึ่งจนอั่นข้างรถข้อยหาย อันนี้ข้อยเลยย้านเลยนี่ ถ้าบ่มีน้ำก็บ่ปานใดดอก คันมีน้ำแล้วเสียวโลด อันนี้ก็บรรยากาศระหว่างทางพี่น้อง ขากลับบ้าน อุ๊ย ตี๋ระวัง ฝนตกอันตราย ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะเบิ่งละอองฝนว่าติ มันแล่นนำก้นรถใหญ่ หกร้อยกิโลพี่น้อง ก็ส่ำอยู่ปากซอยว่าติ หกร้อยกิโล แต่ว่าเอาไปเอามาก็เริ่มสิคือจั่งบ่ไกลแล้วเดะบาดนี้หกร้อย ขี่ฮอดสองสามรอบบัดนี้เซาว่าไกลแล้วเดะบัดนี้ เราคนนั่งเนาะ เขาเจ้าคนขับเราบ่รู้นำแหล้ว ฮอดยามง่วงข้อยก็นอนอย่างเดียว อย่าหลับเด้อ คันสิง่วงแล้วฟ้าวจอด โชเฟอร์ข้อยสู้ชีวิตคักพี่น้องเอ้ย สู้เพื่อเงิน เพื่อได้เงินมาเติมน้ำมันรถเพื่อจะมาถ่ายคลิป เอาแบตขึ้นมาเตือนยามนี้บัดนี้ บ่รู้กี่คนถ่ายคลิปอยู่อะ ไปพี่น้องกลับบ้านเรามุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์ พรุ่งนี้ก็มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร <laughs> ซ้ายขวา อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาว่าซั่น ฮ้ยๆๆโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ พา เอฟ ซี กลับบ้านเรา เดินทางกลับบ้านแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ